ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตัณหาคือความทะยานอยาก ความดิ้นรนปรารถนา ในรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ และธรรมารมณ์ ตัณหาเปรียบดังไฟลามทุ่ง ไม่รู้จักพอ ไม่รู้จักหยุด ยิ่งได้ ยิ่งอยาก ยิ่งเสพ ยิ่งเร่าร้อน ภิกษุทั้งหลาย ตัณหานั้นมีสามอย่าง คือกามตัณหา ความอยากในรูป รส กลิ่น เสียง และสัมผัส ภวตัณหา ความอยากมี อยากเป็น อยากยึดตน วิภวตัณหา ความอยากไม่ให้เป็น อยากหลีกหนี อยากทำลายสิ่งที่ไม่ชอบ ดูก่อน ภิกษุทั้งหลาย ตัณหานั้นเป็นผู้ก่อเพลิงทุกข์ เผาไหม้จิตใจให้เร่าร้อน หลงวนในสังสารวัฏ ตัณหาเปรียบดังงูร้าย ซ่อนอยู่ในพุ่มไม้แห่งความเพลิดเพลิน เมื่อใดประมาท เมื่อนั้นจักถูกกัดด้วยพิษแห่งทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย ตราบใดยังมีตัณหาอยู่ในใจ ตราบนั้นยังไม่พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด แต่ผู้ใดรู้ทันตัณหา ด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยความไม่ประมาท ผู้นั้นจักสามารถถอนรากแห่งตัณหาได้ และจักเข้าถึงธรรมอันสงบ คือนิพพาน เพราะฉะนั้น ภิกษุทั้งหลาย พึงเพียรพยายามกำจัดตัณหาเสีย ด้วยมรรคมีองค์แปด ดุจชาวนาถอนหญ้าร้ายจากนา มิให้มันแย่งอาหารจากต้นข้าวอันบริสุทธิ์เถิด